วันนี้น้องทีแม่เกดอ้าวแม่เกดนะครับเข้าไปข้างในก่อนแล้ววันนี้เรามาที่มัลดีฟบีชรีสอร์ท ไปน้องทีเข้าไปสำรวจข้างในกันเรา ไปน้องที พร้อมยังครับน้องทีเราไป ห้องกันดีกว่าคุณแม่เช็คอินเรียบร้อย เฮ้ยน้องทีมีโชว์ตะบองไฟด้วยนะน้องที ไปครับน้องทีเราถึงห้องเราแล้ว วันนี้เราได้ห้องนะครับห้องเลขสี่ศูนย์สามอ่าค่อยๆลากกระเป๋าขึ้นไปน้องทีเอาบัตรทาบประตูก่อน แน่อ่าประตูเปิดแล้วเปิดห้องเข้าไป ชึบ โอ้โหเปิดมาแอร์เย็นเฉียบเลยโอ้โหห้องสวยงามมากเลยครับน้องที นี่มาถึงน้องทีก็ต้องมากระโดดก่อนหึเป็นอะไรกับเตียงเนี่ยฮะ คิดว่าเป็นเทมเบอรีนเหรอฮะเอา ไหนๆกระโดดกระโดดสองอันเลยอีกอันหนึ่งกระโดดด้วย ทดสอบเฮ้ย เด้งเหมือนกันใช่ไหมกระโดดไปฝั่งนู้นเออโอ้โห กลัวไม่พ้น แน่ต่อไปเราไปดูห้องน้ำ ไหนอีนี่ที่อาบน้ำมีที่กั้นด้วย โอ้โห มีอะไรอีกมีห้องน้ำ มีอ่างล้างมือ ไปเราจัดของเรียบร้อยแล้วไปน้องทีเราเนี่ยมีน้ำทะเลมีทรายแล้วก็มีสระว่ายน้ำตามใจน้องทีเลยว่าจะไปเล่นอะไรก่อน แน่ เดินนำหน้าเหมือนเจ้ารู้ทางงั้นแหละ อ้าวน้องทีพี่ก็บอกว่าเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเจอกับทะเล น้องทีเล่นน้ำทะเลก่อนใช่เปล่า อ่าเล่นทรายเล่นน้ำทะเลก่อนนะอ้าวเดินไป นี่เรามองเห็นทะเลแล้ว ด้านซ้ายมือน้องทีก็เป็นเนี่ยสระ นะครับว่ายน้ำโอ้โหมีสไลเดอร์ด้วยเราลองไปดูทะเลก่อนนะครับ อันนี้ก็บริเวณแอร์ ร้านอาหาร ไปน้องทีเดินไป นี่น้องทีแม่เกดนะครับเห็นว่าทะเลตอนนี้ยังร้อนๆอยู่ เรามาเล่นสระว่ายน้ำกันก่อนดีกว่า ว้าว พี่เขาบอกว่ามี kids club น้องทีบอกว่าผมขอไปดู kids club ก่อนครับอยากเล่น kids club แอร์เย็นๆก่อน นี่เราถึงแล้วอ่าน้องทีเข้าไป อ่าเขาให้เลื่อนซ้ายอ่าช่วยหน่อย ว้าวไม่มีใครเลยนอกจากน้องที ไหนครับน้องทีสงสัยอะไรไหน
ใส่เปล่า
ไหนปลาโด อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าปลาปลาฉลาม เออฟันเลื่อย อืมปากเลื่อยอะไรนี่แหละถ้าปลาจำไม่ผิดนะ อ่าอยากเล่นอะไรน้องทีก็หยิบมาเล่นได้เลยแต่ว่าเล่นแล้วน้องทีจะต้องเก็บเข้าที่เดิมนะครับ นี่พี่เขาบอกไว้ นี่ตัวนี้น้องทีเอาต่อออกมานะครับดึงออกมาแล้วก็ต้องวางเหมือนเดิมให้ได้นะครับเป็นทรงพีระมิด อ้าวไหนน้องทีลองนะครับ ต่อให้เหมือนเดิมหน่อยสิ แน่ เฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ไหม ไม่ใช่อะจบเฮ้ยอันนี้ใช่ใช่ ถ้าไม่ใช่เนี่ยมันจะค้างใช่ไหมมีช่องว่าง จึ๊บนี่โหไม่ใช่แน่อ่ะเจ้านี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ใช่ ไกลแล้วไกลแล้วมาครึ่งทางแล้ว นี่ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เพราะลงไม่สุด ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ใช่ครับ ไกลหมดแล้ว ไกลหมดแล้ว ไม่ใช่ โอ้โหดูความตั้งใจ ของน้องที มีเกินร้อย เฮ้ยหมดยังหมดแล้วมีเป็ดด้วยเหรอเจ เอาเอาไปโชว์คุณแม่เอาไปโชว์คุณแม่เอาไปโชว์คุณแม่เอาไปโชว์เอาไปโชว์ก่อน
ไม่รู้
นี่ผลงานของผมนะครับ นี่ อ่าต่อแล้วก็ไปวางไว้ที่เดิม โอ้ทำไมปารู้สึกว่า บ้านสไลเดอร์อันนี้มันเล็กไปสำหรับน้องทีไปแล้วเนี่ย <laughs> ฮะ เออไหนอันนี้อะไรกล้องเหรอ กล้องส่องทางไกลดูซิเห็นอะไรบ้าง ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่มีหน้าต่างด้วย เอาน้องทีพร้อมแล้วสไลเดอร์ลงมาได้ครับ พร้อมยัง อึ๊บ เอ้ยระวังระวังระวังสไลเดอร์มาปุ๊บ โอ้อันนี้เป็นเกี่ยวกับของเล่นทหารนะครับมีทหารมีปืน โอ้น้องทีตะลุย กับบ้านบอลเหรอน้องนี่น้องทีต้องโดนโจมตีปิ้ว ปิ้วปิ้ว น่ะน้องทีไปเอาอะไรมานี่จำไว้ด้วยนะว่าออกมาจากชั้นไหน นะ อืมโหมีอันเล็กอันใหญ่ ไหนเล่นยังไงครับน้องทีสอนป้าหน่อยสิ เอาน้องทีชูดบาสสแลมดังโอ้โหลงด้วยสุดยอดไปเลย นี่น้องทีอยากเล่นเปียโนนะครับแต่ว่า เขาไม่ได้ใส่ถ่านใช่ไหมอืมมีแต่เครื่องเล่น เฮ้ย
ดูเลย
ปลาหมึก
ล้อ
ทำเหมือนมากเลยฮะอ้าวไหนลองอ่าใส่ไปสิปุ๊บป๊อปปุ๊บป๊อปป๊อปนี่เวลาใส่แล้วหนวดมันก็ขยับไปด้วย นี่ อ่าแกะออกมาได้เลยครับมีอะไรข้างในอ๋อเป็นตัวต่อเอาที่คว่ำถังออกมาเลย เทออกมาหมดเลยครับ นี่เราจะได้ต่อไงอ่าเทออกมาเลยเทออกมาเยอะๆ อ่าแล้วออกมาจากห้องนะครับคิดขับเนี่ยมาเล่นน้ำทะเลกันดีกว่า โอ้โหที่พักเราก็ ติดกับทะเลเลย โอ้โหวันนี้ก็อากาศกำลังดีโอ้ชายหาด <laughs> ไม่มีใครเลยมีเราสามคน อ่าน้องทีครับโอ้โหมีอุปกรณ์มาด้วย อ้าว จับมือกันก็ค่อยเล่นน้ำทะเล เออตอนนี้ยังไม่เปียกตอนนี้ยังไม่เปียก คอยดูสักพักนะโอ้โหน่าจะเปียกเต็มตัวโอ้โหน้องที ไม่เล่นทรายแล้วนะห่วงเล่นน้ำทะเลแล้ว เห็นอะไรครับ อ๋อน้องทีบอกว่ามีหลุมแน่น่าจะมีคนเล่นก่อนหน้าเราเนี่ยแล้วว่าทิ้งเอาไว้ เฮ้ยน้องทีไปช่วยคุณแม่ครับ อ่าน้องทีคุณแม่จะถ่ายรูปครับ <laughs> การจะถ่ายรูปน้องทีเนี่ยโอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องยากแล้วไม่สนใจแล้ว สนใจน้ำทะเลมากกว่าแล้ว เอาน้องทีขึ้นมาอีกแล้วโอ้โห หนีเหรอหนีเหรอกลัวเปียกเหรอ อ่าก็ค่อยลงไปเฮ้ยหนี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  เอาลงไป เฮ้ยหนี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  โอ้โหน้องทีนี่ไม่มีเหนื่อยเลยอ่ะ <laughs> ไหนลงไปอีกไหมลงไปอีกไหมลงไปอีกเหรอลงไปอีกเหรอลงไปอีก มายังมายังเอ้ยหนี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  ไหนไหนหลบหลบขึ้นไหนเอ้ยหลบขึ้นนะนี่ อืมน้องทีเหนื่อยแล้วนะครับขอเล่นทรายก่อนหนอเอาถังบัวรดน้ำ <laughs> เฮ้ยหลุดมือ เอาให้ได้เอาให้ได้ จึ๊บเนี่ยเอาตักน้ำตักน้ำก่อน ตักน้ำยังได้น้ำยัง
ตักเองต้องไปตักเองนี่
อ่าบางทีต้องไปตักเองไปตักเอง อ่าให้คุณแม่เกดไปก็ได้อ่าตักน้ำมาให้เต็มถังเลย อ้าวลงไปอีกแล้วโอ้ยหนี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 
ป๊าป๊าไปเราไป
อืม ไปไหนครับ
ป๊าป๊าเล่นน้ำกับลูก
ได้ครับป้าลงไปด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวป้ายังไม่อยากเปียกนะเอ้ยหนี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  อ้าวลงไปลงไปลึกๆลงไปลึกๆเอาซ่า น้องทีได้กินน้ำทะเลสักอึกหรือยังเนี่ยเฮ้ยหนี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 ไปไหนเล่า อ้าวตอนนี้น้องทีนะครับเปียกไปทั้งตัวแล้ว <laughs> เอ้ยนั่งเล่นแล้วเหรอนะหมดแรงวิ่งหนีน้ำทะเลแล้วสิ อาชู อาชู ปิวปิว โอ้โห คลื่นแรงมากเลยตอนนี้ น้องทีทรงตัวไม่อยู่เลยอาชู อ้าวอ่ากระดึบกระดึบไปกระดึบไปโหอยาก อยากนั่งโต้คลื่นใช่ไหม เฮ้ยแต่ถ้าเกิดคลื่นใหญ่มาน้องทีต้องอ่าหุบปากนะ <laughs> เดี๋ยวน้ำทะเลเข้าปาก โอ้มาเช็ดมาเช็ดมาเช็ด น้ำทะเลนะครับเนี่ยเปื้อนหน้าน้องทีโอ้โหเห็นคุณแม่เป็นผ้าเช็ด นะแล้วก็ลงไปอีก เออขึ้นมากระโดดหลบเอ้ย ถ้าเกิดขึ้นมาเราก็โดดหลบเราก็จะไม่โดนคลื่นซัดเฮ้ยอ่าไปไปใกล้ๆไปใกล้ๆอ่ะเจ้าเฮ้ยได้สูตรใหม่ น้องทีนะครับเกิดการเรียนรู้ เนี่ยพอขึ้นมาก็กระโดดหลบจะไปยากอะไรอะป๊าเฮ้ยอันนี้กระโดดหลบได้ไหมเฮ้ยเซเซเซ เออเอาไปอีกไปอีกไปอีก ไอ้เจ้า เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ใหญ่อันนี้ไม่ใหญ่ อ่าเดินลงไปเดินลงไปเดินลงไปโอ้ยอันนี้น้องทีกระโดดหลบให้ทันนะ อาจี เฮ้ยน้องทีคลื่นใหญ่มาแล้วอาเจ้าโอ้ยล้มล้มล้มเสียการทรงตัว เออกระโดดไม่ทันใช่ไหมเอ้ย เอ้ย ป้าว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะน้องทีเนี่ยเราเล่นที่เดิมเนี่ยแหละแต่ว่าเหมือนน้ำมันเริ่มมาถึงเราแล้วอ่ะเราถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย อ่าน้องที น้องทีหมดแรงแล้วครับนะเดินสองขาไม่ไหวแล้วโอ้โหคานมาเลย เอาที่คุณแม่บอกต้องการความช่วยเหลือไปดูซิคุณแม่ต้องการความช่วยเหลืออะไร อ่าค่อยๆเดินไปหาคุณแม่คุณแม่เป็นอะไรอ่ะ อ๋อคุณแม่เล่นทรายเอาขาเข้าไปในทรายหรือเปล่าไปที่ไปหาคุณแม่ก่อน ไปกระดึบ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  คุณแม่อยากให้เราฝังทรายหรือเปล่า จับคุณแม่ฝังทรายไหมน้องที น้องทีคุณแม่ขาหาย <laughs> เออ ขาคุณแม่หายไปไหนอะน้องที
ดุกดิกไม่ได้
หรือว่าคุณแม่กลายเป็นนางเงือกไปแล้ว น้องทีช่วยคุณแม่หน่อยครับ
เพราะเดี๋ยวขอ
โอ้ไปเอาน้ำก่อนใช่ไหม เอ้ยตักน้ำมา ตักมาเต็มแล้ว ไหน โอ้เรามาเทตรงนี้ เห็นยังเห็นขาคุณแม่ยัง ขาคุณแม่โผล่ยังเอาที่ตะกุยตะกุย ตะกุยเห็นยังเห็นแล้วอีกขาข้างหนึ่ง อีกขาข้างหนึ่งด้วยเห็นขาข้างเดียวอยู่เลย ไหนเออไปเอาน้ำอีก อ่าพอเอาตักตักตรงนี้ก็พอ เอาเออ ทะเลทะเลมาน้ำทะเลมา ไหนไหนไหนลาดลาดลาดโผล่ยังขาแม่โผล่ยัง ไหนเห็นยัง ไหนขาคุณแม่นี่ไงขาข้างหนึ่งอีกข้างแล้วนี่ น้องทีคุณแม่ลุกแล้ว <laughs> เออ เออคุณแม่บอกนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆฮะ มาเอาทรายมาฟังฉันทำไมเนี่ยเฮ้ยเอาเอาไปล้างเอาไปล้างข้างข้างล่างเลย น่ะน้องทีนะครับเห็นคุณแม่เกดเล่นก็อยากเล่นบ้าง โดนฝังทรายไปครึ่งตัวเออรู้สึกยังไงบ้างครับ อ่าไม่ไหวแล้วไปล้างตัวลงลงทะเลเลยดีกว่าเฮ้ย มาจักกระเดี่ยมใช่ไหม เฮ้ยหุบปากหุบปากนะครับเดี๋ยวน้ำทะเลเข้าปาก มาอีกคืนหนึ่งแล้วครับน้องที เอออ่าน้องทีมาเราไม่ต้องลงไปลึกนะครับโอ้โหคลื่นใหญ่โอ้โห อ่าถอยหลังมาหน่อยครับน้องทีเอ้ยนี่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  อืมน้องทีนะครับขึ้นมาจากทะเลเนอจะมาเล่นสระว่ายน้ำที่ โรงแรมต่อ ไปครับน้องที ไหนเนี่ยเราไปสระเด็กก่อนไป อ่าน้องทีลงสระนี้ก่อนนะครับไปไปล้างตัวก่อนเรา อืมหลังจากล้างตัวมาแล้ว ล้างตัวแล้วน้องทีลงไปได้ครับ ไหนน้องทีวิชาดำน้ำที่เจ้าเรียนมาฮึบ ฮึบดำน้ำฮึบก่อนฮึบ ฮึบ <laughs> ลืมหมดแล้วเหรอ นี่ <laughs> ก็ค่อยกระดึบก็ค่อยกระดึบฮะก็ค่อยเกาะขอบสระมาฮะเจ้าจะไปไหนฮะ มันสุดทางแล้วเนี่ยหืม ไม่กล้าปล่อยเหรอ กล้าปล่อยเปล่า เออใช่บางทีถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันก็จะลึกลงไปเรื่อยๆ
ป้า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 เจอเลยลูกเจ็บ
เนี่ย โอ้เราเล่นอยู่แถวบริเวณนี้แหละครับ
ป้าไปเลย
ไปไหนครับ
ป้าไปนู่นไปทางทะเล
<laughs> ก็อยากจะให้ป้าเล่นสไลเดอร์ใช่ไหมโอ้ป้าเล่นอยู่กับน้องทีตรงนี้ดีกว่า แต่สไลเดอร์มันแรงมากเลยนะ น้องทีนะครับบังคับนะครับให้เล่นสไลเดอร์ <laughs> แต่ป้าป้าอยากอยู่กับน้องทีตรงนี้น่ะ ดูสิความแรงของมันโอ้โห โอ้โหลงมาแบบต่อต่อกันเลยอ่ะ นี่น้องทีคนนี้คอยดูคอยดูคอยดูคนนี้ เฮ้ยตาม อ้าวต่อไปน้องทีแม่เขตจะลงสไลเดอร์พร้อมกัน นะมาพร้อมแล้วลงมาได้ ได้ได้ได้ ไม่เร็วหรอกเออเอาเอาขาดันไว้เอาขาดันไว้ <laughs> เออเอาก็ค่อยลงมา โผล่มายังโผล่มายังโผล่มายังโอ้ บายเราขึ้นสระกันดีกว่าครับน้องที เฮ้ยเล่นหลายชั่วโมงเลย อาบน้ำเสร็จนะครับ อืมออกมา จะพาน้องทีไปกินข้าวข้างนอก อืม หลับปุ๋ยเลยโอ้โห สงสัยจะเพลีย จะหมดแรง อือหืออ่ะให้นอนก่อน นี่หลังจากที่เราไปกินข้าวข้างนอกนะครับแล้วก็กลับมา นี่กลับมาก็นะครับค่ำพอดี แน่ไปน้องทีน้องทีจะเดินไปไหนต่อครับหืม ไปไหนบอกป้าก่อน ไปไหนนะ นะอย่าไปคิดขับเหรอโอ้คิดขับอีกแล้วไป ดูน้องทีสภาพห้อง โอ้โห โอ้โห แล้วใครจะเก็บล่ะครับนี่ <laughs> ใครเก็บนะ ให้ป้าหรือคุณแม่เก็บ
ใครเล่นคนนั้นต้องเก็บ ไม่ อันนั้นเล่นกันเล่นเล่นจนครบแล้วเขาก็ไปเก็บ
เลยจ้า อ๋อเราต้องใส่บอลให้มันเต็มใช่ไหม มาเดี๋ยวป้าช่วยครับปู อ่า ช่วยกันบอลจะได้เต็มเต็มแล้วเราเอาลูกบอลไปไว้ไหนอ่ะ
แต่แล้วเอาเอาเอาลูกบอลชุบอะ
น่ะเต็มแล้วเอาลูกบอลไปชุดได้ครับ เต็มแล้วเต็มแล้วเอาเอาเอาไปชุดเอาเรียไปชุด
ป้าเลย
นะเอามาช่วยกัน
ชุด
อ๋อเรามาชุดบาสนะเอ้ย
ป้าแต่ว่าป้าป้ามาชูป้าตรงนู้นนี่
นะครับ โอ้มันไกลมากเลยนะ
ป้ามา เดี๋ยว
อ่ะถือลูกบอลไป
เป็น ป้าวันนี้ต้องต้องหนีป้าก่อน
ไหนเรายืนตรงไหน
เป็นเป็นจับเวลา แต่แต่ป้าขึ้นน้ำได้
<laughs> ดูโอ้โหออกมาเต็มกล่องเลย ไหนเราเอาไปไว้ไหน อันนี้มันกล้องใช่ไหมลูกกล้องส่องทางไกล
บางทีแล้วก็
เฮ้ยเห็นอะไรบ้างบอกป้าหน่อย
เห็นคน
หนูเห็นคนใช่ไหม มาป้าจะหลบเจ้าให้ดูอู้เอาเอาโยนเบาโยนเบาเดี๋ยวโดนน้องเขาอู้ยบอกโยนเบาบอกโยนเบา เฮ้ยหลบได้จ้า นี่นะครับเราออกมาข้างนอกบริเวณหน้าชายหาดมีโชว์ด้วยครับน้องที
ดีเจมารีมิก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 
มีคนเคยบอกกับเธอหรือยังว่าเธอน่ารักว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดนะช่างถูกใจฉันเหลือเกินช่างน่ามองบอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด
Welcome to ฟลุกฟลิก Remix.
หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือหรือดีละคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลา เธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอเดินมาฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆเลยขอจีบเธอได้ไหมถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่งได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยเจ้าอูเจ้าอีเจ้าเอาเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเธอ ต้องพูดกับเธอจึงเข้าใจ
อ่าไม่ไม่ไม่หันหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
รู้ไหมพี่ทักว่าพี่น่ารักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องน่ารักอย่างนั้น ยังกับเจ้าชายที่เคยเห็นในนิทานทำหนูให้มีอาการหยุดรักไม่ได้ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสตินจะพาพี่ฟินขี่คนกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามากินพริกหนู อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็นนายบูอากิโอคาตาโดนะโมนะโม love you love you อยากเป็นคุณนายองค์นี้จะเสกให้พี่มารักกันหนูจะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะทนไม่ไหวหนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจจะต้องคาถาว่ารักให้รักให้รักให้หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ อากิโอคาตาโดนะโมนะโม love you love you จะบอกให้รู้ใจพี่มีแค่หนู ก็เธอเจ้าชู้มาเป็นแฟนไม่อยู่ไม่ต้องมีอยู่เพราะใจมันรัก ใจเป็นคนยังไงรักรักก็แค่ จะบอกให้รู้ใจพี่มีแค่หนู ไม่ต้องเลิกเจ้าชู้นะมาเป็นแฟนกัน ใจผมไม่อยู่หัวใจมันรัก จะให้ต้องทำยังไงเลิกรัก
อ้าวเราตื่นเช้ามานะครับบางทีเรามาหาอะไรกินตอนเช้ากันที่ห้องอาหารเช้าดีกว่าไปครับอืมใส่ชุดว่ายน้ำยังจะเล่นอีกเลยครับ นี่น้องทีก็มาดูมุมขนมปังก่อนเลย หิวขนมปังใช่ไหมครับ จะกินแบบปิ้งหรือไม่ปิ้ง หืมเอาปิ้งไหมหรือแบบธรรมดา อ๋อชอบกินแบบปิ้ง อ่าโตแล้วทำเองได้ครับ เอาขนมปังวางลงไปนี่มันก็จะเข้าไปในเครื่องครับน้องทีเป็นสายพาน นี่ขนมปังน้องทีไปแล้ว เอากี่แผ่น เอาสองเลยเหรอ อืมสองก็พอน้องที เดี๋ยวกินไม่หมดมีอะไรตั้งหลายอย่าง นี่ลงมาแล้ว นี่ลงมาแล้วอ่าน้องทีตักได้ครับน้องทีปิ้งอีกรอบไหม มันจะได้กรอบ อืมตรงนี้ก็เป็นโกโก้ครันช์อืม อาหารเช้านะครับที่น้องทีชอบ เอาแต่พอกินพอนา ป้าไม่รับต่อนา นี่มีทั้ง ธรรมดาแล้วก็ช็อกโกแลต นะใส่นมด้วยนะ พอแล้วใส่แค่ครึ่งแก้วก็พอแล้ว นี่มาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยครับน้องทีแต่ว่ายังไม่ใช่ของน้องทีนะครับเป็นของป้า นี่น้องทีหิวปลาต้องโกนะครับ แหมเอาน้องทีขอปลาต้องโกหน่อยเอาไส้เลยครับ นี่ป้าว่าพอแล้วน้องที เยอะไปเดี๋ยวเรากินไม่หมดหืเรามาแค่สามคนเอง อ้าวปลาต้องโกนะครับแหมกับน้ำเต้าหู้พร้อมเสิร์ฟครับ โดยฝีมือน้องที นี่ เรากดกาแฟนะครับชวนน้องทีมาน้องทีก็ไม่มากดเองก็ได้ น้องทีดูกาแฟปลาที่โลก ปลากดมาทำไมมัน ขาวมีแต่ฟองแบบนี้ล่ะ <laughs> ปลากดมาผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่แม่เกดนะครับมากินซูชิต่อโอ้โห ยกไปทางเรือเลยแม่แม่เกด <laughs> แล้วก็ข้างๆเขามีอะไรอ่ะ เหมือนอูด้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่ต้องเอาไปเผื่อนะ นี่ แม่เกดหยิบมา อือหือเขาเรียกว่าโอเด้ง นะโอ้โหมีหลายหน้าตา นี่เป็นไม้เป็นไม้ นี่ เหมือนลูกชิ้นบ้านเราเลย <laughs> นี่เห็นนะครับน้ำซุปร้อนๆอือหือ กินเองเดี๋ยวไปป้อนน้องทีครับแม่เกด ให้น้องที อือหือแม่เกดเอาก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวก็มีไหนดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวหน่อย นี่ นี่น้องทีป้านะครับเบิ้ล กาแฟแก้วที่สองแล้วนี่ป้าเอาโอวัลตินมาฝากน้องทีด้วย อืมเล่นอะไรอยู่จ้าดู YouTube อยู่เหรอ